หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวกเท่าไหร่ลูก สิบสอง
จุดเก้าสี่
จุดเก้าสี่ครับ แนวรับ หนึ่งหกห้าสี่จุดหกสาม แนวต้าน หนึ่งหกแปดสองจุดเก้าสาม ครับ วันนี้ดูข้อบทสรุปของโบรกเกอร์แต่ละท่านแล้วนะครับ ผลสรุปว่าเซ็ตจะตีกลับไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แน่นอนนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์นะครับ ไปดูเซ็ตห้าสิบนิดนึง เซ็ตห้าสิบอยู่ที่ เก้าเก้าแปดจุดหนึ่งห้า บวก สี่จุดแปดหก แนวรับ เก้าแปดเก้าจุดหกหก แนวต้าน หนึ่งพันห้าจุดหกสาม ที่เดิมนะครับ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยตัวที่หนึ่ง กันกุล
กันกุลราคา เจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
แท่งไหนล่ะลูก เปิดตลาดแท่งนี้ครับ กันกุลอยู่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆสะสมเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดบาทยี่สิบ ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญ ถ้าทะลุได้จะเป็นออทามไฮนะ ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ ไปดูรายหนึ่งนาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บตรงนี้ทำให้กันกุลปิดเขียวครับ
กันกุลเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ
อันนี้เรียกว่าจอเบรกนะ นะคะ
ค่ะ
จอเบรก แนวรับ เจ็ดบาทสามสตางค์แนวต้าน all time high ครับสำหรับกันกุลตัวที่สอง เอ ดับเบิลยู ซี
เอ ดับเบิลยู ซี ราคา สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ วันนี้ติดลบ สอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เปิดมาแล้วก็เปิดโดดเลยไปที่ ห้า บาทถ้วนนะครับ จากนั้นก็เทลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทแปดสิบแปด ใช่ไหมลูก แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหม ไปดูรายหนึ่งนาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บสลับกับแท่งแดง แต่ว่าแท่งสุดท้ายนี่เป็นแท่งแดงใหญ่ขายออก ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อหรือไม่ครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี
เอ ดับเบิลยู ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์ครับ สำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ตัวต่อไป มอ
มอ ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ มอไซด์เวย์สะสมแล้วก็หล่นลงมาก่อนนะที่หนึ่งบาทหกสิบหกจากนั้นก็โดดปิดโดดที่ท้ายตลาดนะครับที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์แล้วหล่นลงมาปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดครับไปดูรายหนึ่งนาทีของมอจะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บสลับแดงนิดหน่อยแต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้มอปิดเขียวครับ
มอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์แนวต้านหนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ตัวต่อไป โมโน
โมโน ราคา สามบาทหกสตางค์ วันนี้ติดลบ สอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับโมโนหล่นก่อนนะที่ เท่าไหร่เนี่ย
สองบาทเก้าสิบ
สองบาทเก้าสิบสตางค์จากนั้นก็เริ่มสะสมแล้วก็เดินทางขึ้นไปปิดที่สามบาทหกสตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวสลับกับแท่งแดงแต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้มอปิดโดดครับ
โมโน
เอาโมขอโทษครับทำให้โมโนปิดโดดครับ
โมโน เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
แนวรับสองบาทเก้าสิบหกสตางค์แนวต้านสามบาทสิบสตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น all time high แต่ว่าโมโนติด cash balance ที สอง
จะหลุดวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ
มั่นใจ
แต่ก็เสี่ยงว่าจะขึ้นทีสามเหมือนกัน
อืมแต่ว่าพอดูแล้วไม่มีหุ้นติด cash balance นะวันนี้นะ
ค่ะ
ไปดู ตัวต่อไปครับเอส
ตัวต่อไป
ซี
เอส ซี ราคา สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เอส ซี สะสมแล้วก็มาเดินทางช่วงตลาดบ่ายนะครับดันขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทเก้าสิบแปดไม่หล่นด้วยนะครับดูแท่งเขาเก็บหน้าลุ้นมา ไปดู time frame หนึ่งนาทีครับจะเห็นว่ามีแท่งเขียวใหญ่เข้าเก็บสุดท้ายทำให้ เอส ซี ปิดเขียวครับ
เอส ซี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ดูตัวนี้มันไต่ขึ้นเขาแล้วเนี่ย เจ้าไต่ขึ้นเขาสีแดงนะ
ค่ะ
แนวรับสามบาทเก้าสิบสตางค์ครับถ้าหลุดคือออกนะครับแนวต้าน all time high ก็คือตรงนี้แหละจุดสูงสุดของเขาสำหรับ เอสซีตัวต่อไป
เอสซี
ที เค เอ็น
ที เค เอ็น ราคา เจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ วันนี้บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ที เค เอ็น เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดบาทหกสิบห้า ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญเพราะว่าดัน สามสี่ ครั้งแล้วไม่ผ่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หล่นลงมากรอบร่างจะเป็น เจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ด้านบนจะเป็น เจ็ดบาทหกสิบห้า ก็น่าจะวิ่งในกรอบนี้นะครับ เพื่อยืนระยะตรงนี้ให้ได้ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งเขียวใหญ่เข้าเก็บสลับกับแท่งแดง แต่ว่าตรงจุดนี้ สี่ ห้า หก แท่งสุดท้ายเนี่ยก็น่าลุ้นว่า ที เค เอ็น จะไปต่อไหมนะครับ
ที เค เอ็น เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่าย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
อืมเถ้าแก่น้อย
มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทห้า สตางค์ครับ สำหรับ ที เค เอ็น ตัวต่อไป เอ เอ วี
เอ เอ วี ราคา สองบาทหกสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เอ เอ วี ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สองบาทห้าสิบหก แล้วก็หล่นลงมาตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญเพราะว่าไม่หลุดตรงนี้นะ สองบาทห้าสิบสอง แล้วก็ดันตัวช่วงท้ายตลาดที่ สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ เอ วี จะเห็นว่า เอ เอ วี จะเห็นว่ามีซื้อเข้าสลับกับขายออกนะครับ ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหม เพราะว่า เอ เอ วี ถือว่าเป็นหุ้นเปิดเมืองนะ หุ้นเกี่ยวกับ
ค่ะ
สายการบินประมาณนี้นะ
เอ เอ วี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทหกสิบแปด สตางค์ แต่ว่าพ่อไม่เคยเห็น เอ วี บวก สองวันติด นะคะ
ค่ะ
เท่าที่ เท่าที่ เท่าที่เล่นมานะ โอเค ตัวต่อไป เอ็น ซี แอล อันนี้คุณเทพครับ
เอ็น ซี แอล ราคา ห้าบาทถ้วน วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทห้า สตางค์นะครับ เราก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะขึ้นขึ้นถึง ห้า บาทหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทะลุจริงๆ ห้า บาท แล้วก็ลงมาไซด์เวย์สะสมเพื่อยืนระยะที่ ห้า บาทให้ได้นะครับ สำหรับ เอ็น ซี แอล ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวเล็กสลับกับแท่งแดงนะครับ แต่ว่าสองแท่งนี้ทำให้ เอ็น ซี แอล ปิดเขียวครับ
เอ็น ซี แอล เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการขนส่งโลจิสติกส์ครบวงจร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ถ้าถึงพูดถึงตัวนี้ เอ็น ซี แอล พ่อนึกถึงตัวไหนรู้ป่ะ
ด้วยไหน
B
อ๋อ โลจิสติกเหมือนกัน
เหมือนกันอ่า แต่ว่ายังไม่ขยับเลย ครับ แนวรับ พูดยัง
ยังค่ะ
สี่บาทแปดสิบสตางค์ครับ แนวต้าน ห้าบาทห้าสตางค์ ถ้าทะลุ ห้าบาทห้าสตางค์ได้ เอ็น ซี แอล เป็น all time high ครับ ตัวต่อไป เจ เค เอ็น
เจ เค เอ็น ราคา แปดบาทสิบสตางค์ วันนี้บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ เจ เค เอ็น เริ่มสะสมเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย แล้วก็มาดันตัวสูงสุดที่ แปดบาทสิบสตางค์ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านนะ ตรงนี้แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บแบบนี้ก็ทำให้ เจ เค เอ็น ปิดโดดด้วยนะครับ
เจ เค เอ็น เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดจำหน่ายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายดีอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ขายเกี่ยวกับภาพยนตร์ออนไลน์ หรือว่าพวกหนังอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ เค เอ็น นะครับ แนวรับ เจ็ดบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบสอง สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์สำหรับ เจ เค เอ็น ครับ วันนี้ลูกเล่นของแพงนะครับ ตัวต่อไป เอ็น บี ซี
เอ็น บี ซี ราคา หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ วันนี้บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็หล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสม แล้วก็เดินทางขึ้นไปทะลุเลยครับ ทะลุตรงกรอบนี้นะ หนึ่งสี่แปด นะครับ แล้วก็ไปยืนที่ หนึ่งสี่เก้า ครับ แล้วก็แท่งเขียวทยอยเข้าเก็บก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับ ไปดูท้ายตลาดเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ จะเห็นว่า เอ็น บี ซี ปิดโดดด้วยนะ
ค่ะ เอ็น บี ซี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตรายการทีวีดิจิตอล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายดีอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาทค่ะ
มันมี อ่า มันมีหุ้น อีกตัวหนึ่งที่พ่อนึกถึง แต่พ่อเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อจำยังไม่ได้ตอนนี้ เอ็น บี ซี นี่แหละ คล้ายๆ เอ็น บี ซี แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ครับ สำหรับ เอ็น บี ซี ตัวต่อไป เอส ซี เอ็ม
เอส ซี เอ็ม ราคา แปดบาทห้า สตางค์ วันนี้บวก สี่สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดหล่นก่อนนะ ตรงไหนล่ะ หล่นก่อนครับ หล่นลงมาที่ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญก็คือ เจ็ดบาทห้าสิบห้า นะครับ ของแพงอีกแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปสะสมเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทห้า สตางค์ครับ สำหรับ เอส ซี เอ็ม ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บตรงนี้นะครับ ก็น่าลุ้นว่าเขาปิดโดดด้วยนะแบบนี้นะ
ค่ะ
ก็น่าลุ้นว่า เอส ซี เอ็ม จะไปต่อไหมนะครับ
เอส ซี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ อ้าว อยู่ไหนล่ะ แนวรับ เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ครับ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบสามสตางค์สำหรับ เอส ซี เอ็ม ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ติดสแกนหนึ่งตัวนะครับ มีสัญญาณนะ ก็คือ บี ที เอส Warrant เจ็ด
บี ที เอส Warrant เจ็ด ราคา หกสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดหล่นก่อนนะหล่นลงมาต่ำสุดที่ หกสิบเอ็ด สตางค์ จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมขึ้นไปปิดโดดด้วยนะครับ ที่ หกสิบห้า สตางค์สำหรับ บี ที เอส Warrant เจ็ด ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่าตรงนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเป็นต้นไปครับ แท่งเขียวทยอยเข้าเก็บทำให้ บี ที เอส Warrant เจ็ด ปิดโดดครับ
บี ที เอส Warrant เจ็ด มี value รายได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หกสิบเอ็ด สตางค์ครับ แนวต้าน หกสิบเก้า สตางค์ มีข่าวอะไรอีกไหมคะ
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าสองตัวก็คือ นุสาจำนวน ห้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ แล้วก็สตาร์คจำนวน สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ไม่ไม่ใช่ Warrant ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ Warrant เนาะ ก็ที่พ่อนึกถึงอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า มันไม่ใช่หุ้นสื่อหรอก แต่มันก็เป็นหุ้นที่อยู่ในหัว ก็คือ Big
บิ๊ก
<laughs> โอเค หุ้นซิ่งดีแท้ครับ วันนี้ไม่มีข่าวหุ้นติด Cash Balance เนาะ แล้วก็จะมีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวนะ
ค่ะ
ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ มีตัว P ขึ้นต้นนี่แหละ อาจจะเขียนคำว่า place หรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนไปหาแต่ว่าเขาเปิดจองวันแรกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ่า พรุ่งนี้หุ้น place นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ
ค่ะ
ครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ